กรมอุตุออกประกาศหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันแล้ว พร้อมประกาศรายชื่อจังหวัดที่ต้องระวังฝนตกหนักถึงหนักมากทั้ง 3 วัน ขณะที่ฝนในไทยวันที่ 29 มิถุนายนนี้ยังน้อยอีก 1 วันค่ะ เนื่องจากโดนพายุดูดความชื้นไป และจะเริ่มกลับมาตกหนักเพิ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ 30 เป็นต้นไป ส่วนแบบจำลองล่าสุดเส้นทางเข้าใกล้เวียดนามมากยิ่งขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ชาวบ้านตาดำๆและ Facebook ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติ คลิปนี้อัปเดตข่าวสภาพอากาศข้อมูลตั้งแต่วันที่ 29 มิถุนายน ถึงวันที่ 8 กรกฎาคมค่ะ วันนี้ล่าสุดช่วงเช้าวันที่ 29 กรมอุตุได้ออกประกาศเรื่องพายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้แล้วนะคะ พร้อมทั้งประกาศรายชื่อจังหวัดที่ต้องระวังฝนตกหนักถึงหนักมากค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูประกาศนะคะ ไปดูสภาพอากาศของวันที่ 29 มิถุนายนนี้นะคะ โดยวันนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังอ่อนลงค่ะทำให้ฝนบริเวณประเทศไทยตอนบนจะลดลง แต่ยังมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคใต้ พื้นที่ที่ต้องระวังฝนฟ้าคะนองในวันที่ 29 มิถุนายนนี้ ภาคเหนือฝน 30% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคอีสานฝน 30% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร มุกดาหาร นครพนม ชัยภูมิ อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ภาคกลางฝน 30% ของพื้นที่ ส่วนมากจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม ส่วนกรุงเทพปริมณฑลฝน 40% ของพื้นที่ค่ะ ภาคตะวันออกฝน 40% ของพื้นที่ ส่วนมากจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝน 40% ของพื้นที่ และตกหนักบางแห่ง ส่วนมากจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ส่วนฝั่งอันดามันฝน 60% ของพื้นที่ และตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ตรัง และสตูลค่ะ ไปต่อกันที่ประกาศเตือนภัยจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ฉบับที่ 2 เรื่องพายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ เมื่อเวลา 1 นาฬิกาของวันที่ 29 มิถุนายน หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันแล้ว โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 15.0 องศาเหนือ ลองจิจูด 116.0 องศาตะวันออก มีความเร็วลมใกล้จุดศูนย์กลางประมาณ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนืออย่างช้าๆ คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศจีนตอนใต้ในช่วงวันที่ 2-3 กรกฎาคมค่ะ ประกอบกับในช่วงวันที่ 30 มิถุนายน ถึงวันที่ 2 กรกฎาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น ในขณะที่ร่องมรสุมพาดผ่านตอนบนของภาคเหนือ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก และเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยค่ะ โดยจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งมีดังนี้ค่ะ ในวันที่ 30 มิถุนายน ภาคเหนือได้แก่จังหวัดเชียงราย พะเยา และน่าน ภาคอีสานได้แก่จังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม และมุกดาหาร ภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนภาคใต้ได้แก่จังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ตค่ะ ต่อไปวันที่ 1 กรกฎาคม ภาคเหนือได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ ลำปาง อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคอีสาน จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี หนองบัวลำภู สกลนคร นครพนม ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ภาคกลาง กาญจนบุรี และราชบุรี ภาคตะวันออก ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ค่ะ และวันสุดท้าย 2 กรกฎาคม ภาคเหนือได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคอีสาน จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี หนองบัวลำภู สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ภาคกลาง อุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรี ภาคตะวันออก ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด และภาคใต้ จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ค่ะ ส่วนคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนจะมีกำลังแรงขึ้น ทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร อ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ส่วนลักษณะอากาศต่อจากนั้นนะคะ ตั้งแต่ 3 ถึง 8 กรกฎาคม ประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องและตกหนักบางแห่ง จากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังคงมีกำลังแรงค่ะ ส่วนเส้นทางของว่าที่พายุชบานะคะ ก็จะอยู่ในทะเลจีนใต้ค่ะ ไปจนถึงวันที่ 2 กรกฎาคมนะคะ ก็จะเริ่มขึ้นฝั่งบริเวณประเทศจีนตอนใต้หรือแถวเกาะไหหลำค่ะ หลังจากนั้นจะเคลื่อนเข้าสู่อ่าวตังเกีย และขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนบน และอาจเข้ามาสลายในสปป.ลาวค่ะ แต่แบบจำลองยังค่อนข้างไกลนะคะ ยังต้องติดตามข้อมูลต่อไปเป็นระยะๆค่ะ มาต่อที่แอป windy ค่ะ ดูแนวโน้มฝนล่วงหน้าผ่านแบบจำลอง ECMWF บริเวณไหนมีสีคือมีโอกาสที่จะมีฝน สีฟ้าเป็นฝนเล็กน้อยเบาบางหรือเมฆครึ้ม แล้วก็ไล่ไปที่สีเขียว สีเหลืองฝนปานกลาง สีแดงและสีชมพูฝนตกหนักค่ะ ส่วนพื้นที่สีเทาคือไม่มีฝนนะคะ แบบจำลองไม่ได้แม่น 100% อย่าลืมกดดูแบบเต็มจอด้วยนะคะ จะได้เห็นวันที่และเวลาที่อยู่ล่างสุดของหน้าจอค่ะ เริ่มดูกันที่ช่วง 9 โมงเช้าวันพุธที่ 29 มิถุนายนนะคะ วันนี้แอดจะดูคลิปสั้นๆ 2 วันนะคะ เพราะว่าเมื่อวานดู 10 วันไปแล้วค่ะ ณ ขณะนี้พายุก็อยู่ในทะเลจีนใต้นะคะ เที่ยงวันพุธที่ 29 มิถุนายน ภาคใต้สีจะเพิ่มขึ้นนะคะ โดยส่วนใหญ่จะอยู่แถวจังหวัดตรัง สตูล พัทลุง สงขลาค่ะ สีฟ้าเขียวนะคะ สีฟ้าอ่อนจะเป็นฝั่งสุราษฎร์ นคร ระนอง พังงา ภูเก็ต แล้วก็ยะลา ส่วนภาคตะวันออกสีฟ้าแถวสระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรี ตราดค่ะ ภาคกลางมีสีฟ้าเล็กน้อยฝั่งกาญจนบุรี ภาคเหนือฝั่งแม่ฮ่องสอน ตาก น่าน ส่วนอีสานไม่มีค่ะ บ่าย 3 วันพุธที่ 29 มิถุนายน สีเริ่มเพิ่มขึ้นนะคะ ภาคใต้มีโอกาสตกหนักทางตอนล่างค่ะ สีเหลืองแถวสงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส สีฟ้าแถวเพชรบุรี ประจวบ พังงา ระนอง ภูเก็ต สุราษฎร์ นครศรีธรรมราชค่ะ ภาคตะวันออกสีลดลงนะคะ เหลือสีฟ้าเล็กน้อยแถวจันทบุรี ตราด ภาคกลางสีเพิ่มขึ้นค่ะ เริ่มขยับเข้ามาทางฝั่งอุทัยธานี นครสวรรค์ สุพรรณบุรี ราชบุรีค่ะ สีเหลืองจะอยู่ฝั่งอุทัยธานีแล้วก็กาญจนบุรีนะคะ ส่วนภาคเหนือค่ะ สีฟ้าเพิ่มขึ้นค่ะ มีสีฟ้ากระจายเกือบทุกจังหวัด ยกเว้นจังหวัดกำแพงเพชร สุโขทัย แล้วก็พิจิตรค่ะ โดยส่วนใหญ่จะตกเยอะทางตอนบนนะคะ ส่วนภาคอีสาน สียังน้อยกว่าภาคอื่นๆนะคะ มีสีฟ้าเล็กน้อยแค่แถวจังหวัดเลย ชัยภูมิ โคราช ตอนล่างของจังหวัดนะคะ แล้วก็ตอนล่างของบุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษค่ะ 6 โมงเย็นวันพุธที่ 29 มิถุนายน ภาคอีสานสีน้อยลงนะคะ ยังคงน้อยอยู่ค่ะ มีสีฟ้าเล็กน้อยแถวจังหวัดหนองบัวลำพู อุดรธานี ขอนแก่นค่ะ กาฬสินธุ์ ยโสธร อำนาจเจริญ อุบล แต่ว่าสีฟ้านะคะ ภาคตะวันออกมีสีแถวปราจีนบุรี นครนายกค่ะ สีฟ้าเขียว ภาคกลางสีเริ่มขยับเข้ามาเพิ่มขึ้น จังหวัดนครสวรรค์ แถวลพบุรี แถวสิงห์บุรี ชัยนาท อ่างทอง แล้วก็สระบุรีค่ะ แล้วก็รวมถึงกรุงเทพปริมณฑล ราชบุรี ส่วนฝั่งกาญจนบุรี ฝั่งสุพรรณบุรี อุทัยธานี สีเริ่มน้อยลงแล้วค่ะ ภาคเหนือก็จะมีสีกระจายอยู่เป็นกลุ่มเล็กๆนะคะ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา อุตรดิตถ์ พิษณุโลก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ค่ะ ส่วนภาคใต้ค่ะ สีน้อยนะคะ โอกาสเกิดฝนตกน้อยค่ะ 3 ทุ่มพุธที่ 29 มิถุนายน ภาคใต้สีน้อยเหมือนเดิมค่ะ มีสีจางๆ แค่ฝั่งอันดามันบริเวณใกล้ทะเลนะคะ ภาคกลางภาคตอนออกไม่มีสี แต่ในส่วนของภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนฝนจะเพิ่มขึ้นค่ะ โดยภาคอีสานนะคะ มีสีฟ้าเขียวค่ะ ระวังฝนในช่วงดึกๆด้วยนะคะ หนองคาย หนองบัวลำพูค่ะ ขอนแก่น อุดรธานี สกลนคร บึงกาฬ แล้วก็บางส่วนของเลยค่ะ ส่วนภาคเหนือสีเหลืองแถวจังหวัดน่านแพร่นะคะ พิษณุโลก แล้วก็สีฟ้าเขียวแถวเพชรบูรณ์ พิจิตร กำแพงเพชร ลำปาง เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอนค่ะ ตี 1วันพฤหัสที่ 30 มิถุนายนค่ะ ภาคอีสานตอนบนสีจะลดลงนะคะ ก็จะเหลือช่วงบึงกาฬนครพนมค่ะ ภาคเหนือตอนบนมีสีเหลืองแถวเชียงราย พะเยา น่านค่ะ แล้วก็สีฟ้าแถวแม่ฮ่องสอน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก ภาคกลางไม่มีสี ภาคตอนออกมีสีฟ้าแถวจันทบุรีตราด ภาคใต้มีสีฟ้าเล็กน้อยแถวระนองพังงาค่ะ ช่วงตี 3วันพฤหัสนะคะ ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีสีฟ้าเล็กน้อยค่ะ ส่วนภาคตอนออกสีจะเพิ่มขึ้นนะคะ มีสีฟ้าปกคลุมทุกจังหวัด สีเขียวเหลืองแถวจันทบุรีตราด ภาคกลางยังไม่มีค่ะ ภาคอีสานมีสีฟ้าเขียวเหลืองฝั่งนครพนม แล้วก็มุกดาหาร ภาคเหนือสีเบาบางลงนะคะ เหลือแค่สีฟ้าแถวเชียงราย พะเยา แพร่ น่านค่ะ ไปดูช่วงเที่ยงวันพฤหัสที่ 30 มิถุนายนค่ะ ภาคใต้มีสีฟ้านะคะ เป็นส่วนใหญ่ ตั้งแต่ประจวบตอนล่างชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ นครศรีธรรมราช พัทลุงค่ะ ภาคตอนออกมีสีฟ้ากระจายทุกจังหวัด ภาคกลางเริ่มจากทางฝั่งกาญจนบุรี อุทัยธานี นครสวรรค์ สุพรรณบุรี ราชบุรีค่ะ ส่วนภาคเหนือมีสีส่วนใหญ่ทางตอนบนนะคะ สีเหลืองแถวพะเยา น่าน แพร่ค่ะ แล้วก็สีฟ้าแถวเชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ตาก อุตรดิตถ์ เพชรบูรณ์ ภาคอีสานสียังน้อยอยู่นะคะ มีสีฟ้าส่วนใหญ่ทางตอนบนค่ะ เลย ชัยภูมิ หนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนม แล้วก็ตอนล่างของอุบลศรีสะเกษค่ะ บ่าย 3 วันพฤหัสที่ 30 มิถุนายน สีจะเพิ่มขึ้นในทุกภาคค่ะ ภาคอีสานจะเยอะในช่วงของตอนบนนะคะ เป็นสีเขียวเหลืองช่วงเลย หนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี บึงกาฬค่ะ แล้วก็สีฟ้าจังหวัดอื่นๆนะคะ โดยส่วนใหญ่เน้นทางตอนบนค่ะ ส่วนทางตอนล่างก็จะเป็นจังหวัดที่ติดกับชายแดนกัมพูชา ภาคตอนออกมีสีทุกจังหวัดค่ะ โดยสีเหลืองจะอยู่ช่วงปราจีนบุรี นครนายกค่ะ ภาคกลางก็มีสีฟ้าทุกจังหวัดนะคะ ภาคเหนือสีเขียวเหลืองส่วนใหญ่อยู่แถวพะเยา น่านค่ะ เชียงใหม่ เชียงรายนะคะ ส่วนจังหวัดอื่นเป็นสีฟ้าเกือบทุกจังหวัด ยกเว้นช่วงใกล้ๆสุโขทัย พิษณุโลก ตากนะคะ ที่จะสีค่อนข้างน้อยค่ะ ส่วนภาคใต้ค่ะ มีสีส่วนใหญ่ทางตอนล่างนะคะ สีเหลืองแถวสงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาสค่ะ แล้วก็สีฟ้าแถวสตูล พัทลุง สงขลา เพชรบุรี ประจวบค่ะ ส่วนช่วงกลางๆภาคไม่ค่อยมีสีค่ะ 6 โมงเย็นวันพฤหัสภาคใต้สีลดลงค่ะ เหลือส่วนใหญ่ทางปัตตานี นราธิวาสเป็นสีเหลือง ภาคตะวันออกส่วนใหญ่แถวสระแก้ว ปราจีนบุรี นครนายก ฉะเชิงเทรา ภาคกลางขยับมาด้านตะวันออกของภาคมากขึ้นค่ะ ส่วนฝั่งกาญจนบุรี อุทัยธานี นครสวรรค์ ราชบุรี สีเริ่มลดลงนะคะ โดยจะมามีสีเหลืองฝั่งอยุธยา ปทุมธานีค่ะ ภาคตะวันออกก็จะมีสีเหลืองแถวปราจีนบุรี นครนายกด้วยนะคะ ภาคเหนือค่ะ สีเริ่มเบาบางลงนะคะ มีสีฟ้าแถวเชียงราย แม่ฮ่องสอน ตาก อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ ภาคอีสานค่ะ มีสีส่วนใหญ่สีเหลืองจะอยู่ทางตอนล่างนะคะ แถวร้อยเอ็ด ยโสธรค่ะ สุรินทร์ ศรีสะเกษ บุรีรัมย์ มหาสารคาม อุบลราชธานี อำนาจเจริญ มุกดาหาร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ โคราชค่ะ ส่วนทางตอนบนก็จะลดน้อยลงนะคะ มีสีฟ้าเล็กน้อยแค่แถวบึงกาฬค่ะ 3 ทุ่มวันพฤหัสที่ 30 มิถุนายน อีสานสีจะตกหนักนะคะ เป็นสีเหลืองแถวสกลนคร ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธรค่ะ สุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ อุบล อำนาจเจริญ แล้วก็มุกดาหาร บึงกาฬเป็นสีฟ้าค่ะ ส่วนฝั่งโคราช บุรีรัมย์ไม่มีสีนะคะ ภาคตะวันออกมีสีเล็กน้อยแถวจันทบุรีตราด ภาคกลางไม่มีสีค่ะ ภาคเหนือมีสีทั้งตอนบนและตอนล่างนะคะ เป็นสีฟ้าค่ะ โดยสีเขียวเหลืองอยู่ช่วง เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ส่วนฝั่งจังหวัดตาก สุโขทัย กำแพงเพชรค่ะ สีค่อนข้างน้อยนะคะสำหรับภาคใต้ค่ะ 3 ทุ่มวันพฤหัสไม่ค่อยมีสีค่ะ และสุดท้ายตี 1วันศุกร์ที่ 1 กรกฎาคมค่ะ มีโอกาสเกิดฝนทางภาคอีสานตอนบน ภาคเหนือตอนบน แล้วก็ภาคตะวันออกค่ะ พรุ่งนี้มาอัปเดตแบบจำลองกันใหม่นะคะ ต่อไปปักหมุดสถานที่สำหรับคนที่แจ้งตำแหน่งไว้ในคลิปที่แล้วค่ะ โดยตำแหน่งแอดมินจะเรียงตามคอมเมนต์นะคะ เริ่มจากคอมเมนต์ใน YouTube ก่อน แล้วก็ตามด้วยคอมเมนต์ใน Facebook ค่ะ คลิปนี้ทุกตำแหน่งจะดูแนวโน้มฝนตั้งแต่เช้าวันพุธที่ 29 มิถุนายน จนถึงเช้าวันพฤหัสที่ 30 มิถุนายนค่ะ สถานที่แรกโนนสูง นครราชสีมา วันพุธและวันพฤหัสโอกาสเกิดฝนตกน้อยมีแดดเป็นส่วนใหญ่ และจะเริ่มมีฝนตกตั้งแต่วันศุกร์เป็นต้นไปค่ะ บางไทรอยุธยา พุธพฤหัสโอกาสเกิดฝนตกน้อย เป็นแดดสลับเมฆครึ้ม เริ่มมีฝนตั้งแต่วันเสาร์ค่ะ บ้านวังโบดจังหวัดเพชรบูรณ์ วันพุธมีค่าฝนเล็กน้อยช่วงเย็น 1 มิลลิเมตร นอกจากนั้นเป็นแดดสลับเมฆครึ้ม ค่าฝนเริ่มเพิ่มขึ้นตั้งแต่วันเสาร์ค่ะ บ้านใหม่ชัยพจน์บุรีรัมย์ วันพุธพฤหัสโอกาสเกิดฝนตกน้อยเป็นแดดสลับเมฆครึ้ม เริ่มมีค่าฝนเพิ่มขึ้นในวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ โขงเจียม ศรีเมืองใหม่ และเดชอุดม อุบลราชธานี วันพุธพฤหัสโอกาสเกิดฝนตกน้อยเป็นแดดสลับเมฆครึ้ม เริ่มมีฝนตกหนักตั้งแต่วันศุกร์เป็นต้นไปค่ะ หลักช้าง ช้างกลาง นครศรีธรรมราช วันพุธและพฤหัสมีค่าฝนต่ำๆนะคะ ส่วนใหญ่มีเมฆครึ้มปกคลุม หรืออาจจะมีฝนตกเล็กน้อยได้ในช่วงบ่ายถึงเย็นค่ะ สิชลนครศรีธรรมราช วันพุธโอกาสเกิดฝนตกน้อยค่ะ ส่วนวันพฤหัสมีค่าฝนช่วงบ่าย 3 มิลลิเมตร และตลอดสัปดาห์ยังมีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ เกาะคาจังหวัดลำปาง วันพุธมีค่าฝนในช่วงดึกๆ 6 มิลลิเมตรค่ะ ส่วนกลางวันมีแดดเป็นส่วนใหญ่ เปินดัง ไซบุรี ประเทศมาเลเซียค่ะ วันพุธมีค่าฝนในช่วงบ่ายถึงเย็น 2-7 มิลลิเมตรนะคะ ส่วนวันพฤหัสมีค่าฝนในช่วงเย็นค่ะแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิ พุธพฤหัสโอกาสเกิดฝนตกน้อย มีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ โดยวันพฤหัสช่วงบ่ายมีค่าฝนเล็กน้อย 2 มิลลิเมตร บ้านแม่ละเมาและแม่สอดจังหวัดตาก วันพุธพฤหัสมีค่าฝนต่ำๆนะคะ ส่วนใหญ่ช่วงละไม่เกิน 1 มิลลิเมตร มีเมฆครึ้มหรือว่าฝนตกเล็กน้อยเบาบางค่ะ โดยมีค่าฝนเล็กน้อยตลอดสัปดาห์ค่ะศรีสำโรงสุโขทัย พุธพฤหัสโอกาสเกิดฝนตกน้อยเป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะ บ้านชัยวานอุดรธานี วันพุธมีค่าฝนในช่วงดึกๆ 5 มิลลิเมตร ส่วนวันพฤหัสมีค่าฝนเล็กน้อยช่วงบ่ายถึงเย็นค่ะ ป่าบอนจังหวัดพัทลุง วันพุธมีค่าฝนช่วงบ่าย 3 มิลลิเมตร วันพฤหัสช่วงบ่าย 2 มิลลิเมตรค่ะ ส่วนนอกจากนั้นเป็นแดดสลับเมฆครึ้ม เวียงสะ เคียนซา และพุนพินสุราษฎร์ธานี วันพุธมีค่าฝนในช่วงบ่ายถึงเย็น 2-3 มิลลิเมตรค่ะ ส่วนวันพฤหัสก็เริ่มช่วงบ่ายถึงเย็นเช่นเดียวกันนะคะ 4-6 มิลลิเมตร บ้านสีชมพูโซ่พิสัยบึงกาฬ วันพุธระวังฝนในช่วงดึกๆค่ะ ค่าฝน 7 มิลลิเมตร และฝนจะเริ่มเพิ่มขึ้นตั้งแต่วันพฤหัสเป็นต้นไป บ้านสีชมพูจังหวัดขอนแก่น วันพุธและวันพฤหัสโอกาสเกิดฝนตกน้อยนะคะ ส่วนใหญ่เป็นแดดสลับเมฆครึ้มหรือฝนเล็กน้อยค่ะ มีค่าฝนเล็กน้อยในช่วงเย็นวันพุธ 1 มิลลิเมตร บ้านโค้งวิไลจังหวัดกำแพงเพชร พุธพฤหัสโอกาสเกิดฝนตกน้อย มีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ วันพุธมีค่าฝนเล็กน้อยในช่วงค่ำแค่ 1 มิลลิเมตรค่ะ ภูเพียงจังหวัดน่าน วันพุธมีค่าฝนตั้งแต่ช่วงดึกๆนะคะ ค่าฝน 16 มิลลิเมตร และเช้ามืดวันพฤหัสอีก 1-4 มิลลิเมตร และเริ่มมีค่าฝนอีกในช่วงบ่าย 2 มิลลิเมตรขึ้นไป มีค่าฝนตลอดสัปดาห์ค่ะ โพนพิสัยจังหวัดหนองคาย วันพุธมีค่าฝนในช่วงดึกๆ 6 มิลลิเมตร วันพฤหัสเริ่มมีค่าฝนตั้งแต่ช่วงบ่าย และมีโอกาสเกิดฝนตกตลอดสัปดาห์ค่ะ ชาติตระการพิษณุโลก วันพุธมีค่าฝนเล็กน้อยตั้งแต่ช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงดึกๆนะคะ 1-2 มิลลิเมตร และเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้นตั้งแต่วันศุกร์เป็นต้นไปค่ะ และสุดท้ายบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี พุธพฤหัสโอกาสเกิดฝนตกน้อย ส่วนใหญ่เป็นแดดสลับเมฆครึ้มค่ะ ใครที่อยากให้ปักหมุดสถานที่ดูแนวโน้มฝน แจ้งชื่อสถานที่ตำบลอำเภอจังหวัด พร้อมด้วยคำว่าปักหมุดแจ้งไว้ที่คอมเมนต์เลยค่ะ และรอดูคลิปในวันถัดไปนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ